อยากพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนฝรั่งแต่ขี้เกียจจำศัพท์ค่ะครู วันนี้ค่ะพลอยมีวิธีเจ๋งๆ ที่จะทำให้คุณได้คำศัพท์แบบไม่ต้องท่องเยอะแล้วก็พยายามมากนะคะ และคุณจะสนุกไปกับการเรียนด้วย คุณจะได้ศัพท์ที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีมาก แล้วก็พูดได้เหมือนฝรั่งเลย และประเด็นคือคุณจะสามารถได้ประโยชน์อย่างสูงสุดจากวิดีโอนี้ ถ้าคุณเอาปากกาและกระดาษมาจดเพิ่มเติมเพราะพลอยจะยกตัวอย่างประโยคที่ฝรั่งใช้นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างที่คุณได้ใช้ด้วยเช่นกัน meme ก็คือเมเม่ของเรานั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะคำว่า got neuter ภาพแรก คุณไม่รู้ว่า neuter แปลว่าอะไร โอเค คุณดูภาพค่ะ My boy got neutered yesterday. The vet office took a photo for me after he woke up. สิ่งที่เกิดขึ้นลูกชายของฉัน got neutered คือไปทำหมันมาเมื่อวานนี้ The vet office took a photo for me after he woke up. พนักงานสัตวแพทย์ก็ถ่ายรูปมาหลังจากที่ลูกชายของฉันตื่น หน้าประมาณเนี้ย ตกใจไข่หายนะคะ got neuter เวลาที่คนอเมริกันอ่านคำนี้เขาจะอ่านเป็น neuter ดอเด็กนะคะ แล้วถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะงง คุณจะนึกว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยว My boy got neutered yesterday อะไร My boy got neutered นะคะ หรือ got neutered นะคะ ก็คือทำหมันนั่นเอง I wanted to be nice ฉันอยากจะเป็นคนดี I wanted to be nice so I meow back at my cat ก็เลยเมียวกลับไปที่น้องแมวของฉัน Not sure of what I said ไม่แน่ใจว่าฉันพูดไปว่าอะไร Not sure เป็นภาษาพูดอะ Not sure of what I said ไม่แน่ใจว่าพูดอะไร บางทีฝรั่งจะมีการละค่ะ การละประธาน อ่า I am not sure ใช่ไหมละคำว่า I am หรือ I was ออกไปนะคะ และเหลือแค่ not sure not sure of what I said ไม่แน่ใจว่าฉันพูดไปว่าอะไร But she's been staring at me like this. But she's been staring at me สมมติ staring ตอนแรกคุณไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร คุณดูหน้าแมวค่ะ แมวเนี่ยมันกำลัง staring at ก็คือกำลังจ้องหน้าเจ้าของมันนะคะ แล้วมันจะมี verb ที่ใช้ตรงนี้คือ she's been staring at คือ she เนี่ยค่ะจ้องหน้าตั้งแต่ตอนที่ฉันพูดว่าเหมียวเนี่ย she ยังจ้องฉันอยู่เลยตอนเนี้ย she's been staring at me. She's been staring at me เห็นไหมหนึ่งได้คำศัพท์ด้วยสองได้ grammar ไปด้วยนะคะ ไม่ต้องแบบนั่งเรียน grammar เบื่อๆเนาะมีมีบ้างนะคะ เห็นลูกค้าไหมคะ ลูกค้าเนี่ยเอาหัวแหย่เข้ามานะคะ capture นะคะก็บอกว่า put protective glass to protect themselves against coronavirus ก็คือเอากระจกใช่ไหมคะ มาบังเพื่อที่จะไม่ให้ติดโคโรนาไวรัส แล้ว customer ก็ทำท่าเนี่ยค่ะ เอาหัวแหย่เข้ามานะคะ เออคำศัพท์ที่จะให้ก็คืออันที่หนึ่งค่ะคำว่า protective glass เนี่ย มันแปลว่ากระจกที่เอาไว้บังระหว่างคุณกับลูกค้า อ่ะ สมมติไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะ transparent glass หรืออะไรอย่างเงี้ย เข้าไปเรียกว่า protective glass จบ นี่คือคำพูดที่ฝรั่งเขาเรียกไอ้สิ่งเนี้ย คุณก็โอเค มันใช้แบบนี้ คุณก็ใช้ตามแค่นั้นเอง protective glass นะ อะไรที่ protective เนี่ยแปลว่าเอาไว้ป้องกัน อย่างเช่น ถุงมือเนี่ยที่เอาไว้ป้องกันเชื้อโรคอะค่ะ จะเรียกว่า protective gloves protective gloves G L O V E S อ่ะ gloves gloves โอเคคำต่อไปคือว่า protect against protect เนี่ยมันคือป้องกันใช่ไหมฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้บุพบทด้วยนะ ก็คือ protect against protect ใคร against อะไร ตัวอย่างประโยค to protect themselves against coronavirus คือเพื่อป้องกันตัวพวกเขาเนี่ยจากนะจากคนไทยพูดว่าจากแต่ฝรั่งใช้ว่า against อันนี้คือเราไม่สามารถแปลแบบตรงตัวได้นะคะ แต่เราต้องใช้แบบเขาเลย to protect themselves against coronavirus คุณได้ protect themselves ใช่ไหม แล้วก็มาแต่งประโยคของตัวเองว่า เพื่อป้องกันตัวฉันจากโคโรนาไวรัส ฉันทำอะไร I put on mask I put on mask to protect myself against coronavirus. They put on mask to protect themselves against coronavirus. เห็นไหมเป็นการเรียนแบบว่าอ๋อฉันเจอประโยคนี้สวยดี เอาไปคิดถึงของตัวเองใช้ยังไงดี พอถ้าอ่านไปเฉยๆแล้วไม่ได้คิดว่าฉันต้องได้อะไรอ่ะ คุณก็จะไม่ได้ไง คุณก็ต้อง เอ๊ะ ฉันก็ต้องทำไมฉันยังเรียนไม่ได้ทำไมฉันยังจำไม่ได้ เพราะคุณลืมโฟกัสค่ะ โฟกัสก่อน เวลาที่เจอสื่อพวกนี้โฟกัส เป้าหมายแรกคืออะไร ฉันจะต้องได้อะไรเอาไปใช้แน่นอน แล้วคุณก็เจาะเข้าไปว่าคุณจะเอาอะไรจากประโยคนี้นะคะ นี่คือหลักการเรียนนะคะ มีมนี้นะคะคำว่า horror นะ ไม่ได้อ่านว่า horror นะคะ อ่านว่า ho สระอ horror film อ่านยังไงดี film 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 คำนี้ออกยากค่ะทุกคน ฝึกค่ะ ฝึก ฝึกได้ film horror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  film ได้ยัง มันจะเมื่อยปากนิดนึงอะถ้าคุณไม่เมื่อยคุณออกผิดนะ คุณยังใช้เสียงเดิม ถ้าเมื่อยปากถูกแล้วนะคะคำว่า farted เนี่ยมันแปลว่าตดนะคะ ตดตอนนั้น อ่ะ ตดตอนก็เติม ed farted ไม่มีใครตดทุกวันไหมหรือคุณตดทุกวัน while แปลว่าในขณะที่นะคะ while ในขณะที่เราใช้ยังไงมาดูตัวอย่างนะคะ I made my dad jump ฉันทำให้พ่อของฉันเนี่ยโดดนะคะ when I farted ตอนที่ผมตดครับ while he was watching a horror film ในขณะที่พ่อของผมกำลังดูหนังผีอยู่ครับ หนังแบบน่ากลัวน่ากลัวฉากใช่ไหม แล้วน้องน้องหมาน้อยนะคะ ก็แบบตดปุ๊ด <laughs> พ่อก็เด้งเลยค่ะจัมเลยค่ะ เพราะว่าตกใจเนาะกำลังดูฉากผีอยู่นะคะ อ่ะ เนี่ย วิธีที่จะเจาะนะคะ เวลาที่คุณศึกษาเนาะ โฟกัสไปที่การใช้ I made my dad jump คุณทำให้ใครกระโดดบ้างไหม คุณทำให้ใครหัวเราะ คุณทำให้ใครยิ้ม มันใช้โครงสร้างนี้เลยค่ะ I made my dad jump สมมุติไม่เอา my dad ละ คุณก็เปลี่ยนเป็นคนอื่น I made my mom ฉันทำให้แม่ของฉันกระโดด ฉันเดินเดินไปแล้วก็จั๊กจี้แม่ I made my mom jump ถ้าสมมติว่าไม่ทำให้แม่โดดแล้วทำให้แม่แบบยิ้ม อ่า เพราะวันนี้เอาตังไปให้แม่นะคะ แม่ยิ้มเลยค่ะ I made my mom smile. I made my mom smile. อ่า หรือว่าคุณแบบเต้นท่าตลกตลก อ่า แล้วเพื่อนก็แบบขำจาก mom ใช่ไหมก็เป็น my friend. I made my friend smile. I made my friend laugh หัวเราะ I made my friend laugh เห็นไหมนี่คือการเรียนแบบว่า เออ ฉันต้องได้อะไรจากประโยคนี้ฉันอ่านแล้ว มันจะไม่เสียเวลาเปล่านะคะ มันมีสองสถานการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมสถานการณ์ที่หนึ่งคือ พ่อเนี่ยดูหนังอยู่ ไอตอนพ่อดูหนังอยู่อะค่ะ เขาจะใช้ was doing something อธิบายว่าภาพที่พ่อกำลังทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอะคือการดูหนังใช่ไหม แล้วสิ่งที่เกิดแทรกก็คือลูกตด <laughs> ลูกหมาเนี่ยตด farted นะ I farted. I farted while he was watching a horror film. ลองคิดถึงเวลาที่คุณดูหนังผีอะอ่าจาก he ต้องเป็น I ใช่ไหม คุณก็ตัด he ตรงนี้เป็น I. I was watching a horror film. อ่ะ แล้วสิ่งอะไรที่เกิดแทรก แม่ของฉันโทรมาพอดี อ้าว My mom called when I was watching a horror film. My mom called ถ้าสมมติว่าไม่อยากดูหนังแล้วอะฉันกำลังอาบน้ำอยู่ My mom called while I was taking a shower เห็นไหม เห็นโครงสร้างนี้ลองแต่งประโยคของตัวเอง คุณจะเห็นอะไร ทรัพย์สมบัติในนี้ก็คือ grammar ที่ฝรั่งเขาใช้พูดกันนะคะ คุณสามารถแกะนะ แล้วก็ใช้ต่อค่ะ มีมนี้เนี่ยศัพท์เด็ดมากนะคะ เอาไปใช้ต่อแบบว่าได้อย่างธรรมชาติมาก อันที่หนึ่งค่ะ คือคำว่า suspect ไม่ได้อ่านว่า sus นะคะ อ่านว่าสระเอ suspect แปลว่าสงสัย สงสัยอะไร สงสัยใครก็ใช้คำว่า suspect คำว่า binge drinking แปลว่าดื่มหนักนะคะ อะไรที่แบบมี binge ข้างหน้าเนี่ย คือทำหนักมากในเวลาสั้นๆ อย่างเช่นคุณติดหนังเกาหลีอะแล้วคุณดูเยอะมากเลย ตาบวมนะคะ binge watching binge watching ถ้าคุณกินแบบขี้แดกอะค่ะ กินหลายล้านมากเลยอะสิบล้านในวันเดียวเนี่ย โอ้โห you binge eating binge eating ฝรั่งไม่พูด will not นะคะ will not สองพยางค์ won't พยางค์เดียวอะมันง่ายอะก็ใช้ won't ง่ายๆ won't won't ระบวกกริยาได้เลย อย่างเช่น ฉันจะไม่กิน I will not eat อ่ะฝรั่งจะพูดว่า I won't eat. I won't eat. I won't eat. โอเค ฉันจะไม่กิน Solve your problems. Solve your problems. Solve ในที่นี้นะคะ มันแปลว่าแก้ปัญหา แก้ปัญหาทั้งเซตเนี่ยจำไปเลย Solve your problems. Solve your problems. อันต่อไปค่ะ solid effort effort เนี่ยแปลว่าความพยายาม solid แปลว่าอะไรที่ solid ที่ไม่ใช่ liquid ก็คือที่มันเป็นของแข็งใช่ไหม ความพยายามที่เป็นของแข็ง คือมันแปลแล้วจะงงใช่ไหม Solid effort ในที่นี้นะคะ ก็คือความพยายามที่จับต้องได้เหมือนของแข็งอะที่จับต้องได้ โอเคไหม When you suspect binge drinking won't solve your problems. When you suspect เมื่อคุณอะสงสัยว่าการดื่มหนักๆเนี่ย won't solve your problem จะไม่แก้ปัญหาของคุณ But you have to give it a solid effort to be sure. But you have to give it a solid effort ก็คือแต่คุณอาจจะต้องทำให้แน่ใจอย่างชัดเจนอย่างชัวร์ๆอย่างมีหลักฐาน solid effort to be sure คือให้มั่นใจว่า binge drinking เนี่ยจะไม่แก้ปัญหา จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ สาย drink เนี่ย ภาพนี้จะฮามาก มีมนี้ค่ะ ใครใช้คำว่า look like ไม่เป็นนะคะ มาดูค่ะ look like ในที่ว่าดูเหมือน ดูเหมือนอะไร อ่า เดี๋ยวไปดูกัน got done challenging คำว่า got done นะคะ เป็นสำนวนเนาะ ฝรั่งจะใช้ว่าเวลาที่พอแล้วกับการ พอแล้วกับการเนี่ย จะใช้คำว่า got done บวก ing อย่างเช่น พอแล้วกับการท้าทาย got done challenging พอแล้วกับการดูหนัง got done watching Netflix พอแล้วกับการกิน got done eating พอแล้วอิ่ม แน่นมาก I got done eating I got done eating อ่ะแบบนี้คุณก็ใช้ได้ โอเค ภาษาพูดนะ มาดูตัวอย่างมีมนะคะ This dog looks like it just got done challenging น้องหมาเนี่ยเสร็จกับการที่จะ challenge คุณอะ to dance off and now it's your turn. Dance off เต้นสุดๆอะเต้นให้แบบจัดเต็มอะ and now it's your turn แล้วตอนนี้มันก็ตาคุณแหละ And now it's your turn สังเกตว่าเขาเอ่อคำว่า it นะคะ มันลืม apostrophe ไปเนาะ It's your turn. It's your turn แต่ว่ามีมอะเขาไม่ได้เน้นกันมากนะคะ เขาเน้นการสื่อสารเนาะ บางทีก็เขียนผิดบ้างนะคะ คุณก็ต้องเช็คอีกทีคำว่า your turn แปลว่าตาคุณแหละ ฉันทำเสร็จแล้ว ตาคุณแล้ว คุณจะพูดว่า it's your turn. It's your turn สมมุติว่าต่อแถวอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างหน้าเราเป็นเด็กผู้หญิง แล้วอยู่ดีๆ มีผู้ชายคนหนึ่งมาเดินแทรกเงี้ย คุณจะบอกว่า sorry, it's her turn. Sorry, it's her turn ก็คือมันตาของเด็กผู้หญิงคนนี้ it's her turn ถ้าสมมติตาคุณอะไม่ได้นะคะ นี่ตาฉันค่ะ คุณไปต่อแถวค่ะ Oh, sorry, it's my turn. It's my turn เนี่ยคุณเรียนไปเยอะมากนะคะ แล้วคุณจะลืมแน่นอนค่ะ ต้องทบทวนนะคะวิดีโอนี้ความพยายามที่จับต้องได้ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วมาเติมความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษได้ที่นี่ค่ะ EnglishsmilE by มาดามอิตาลี สวัสดีค่ะ